สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบองค์ไหนรักองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ติดต่อได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณแซยิด หกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี วัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดง ต่อโค้ดด้านหน้า สามโค้ด พิมพ์จัมโบ้ สภาพสวย เก็บเก่า น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าใช้ค่ะ ด้านหลังก็จะเขียนนะ แซยิดบ้านไร่นะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ หลวงพ่อคูณลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ วัตถุมงคลของท่านก็น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแซยิด หกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี วัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดง ต่อโค้ดด้านหน้า สามโค้ด พิมพ์เล็ก สภาพสวย น่าบูชามากเลยนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะคะ ก็จะไซส์เล็กลงมากว่าเหรียญแรกนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สภาพเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเหรียญเล็กเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะจะเก็บ ก็เก็บทั้งสองไซส์ได้เลยนะคะสวยๆเดิมๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บล็อกสามชายนิยมเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลสภาพสวยมาก น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังเหรียญปู่ทิมนะคะก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อรูปเหมือนเนื้อตะกั่วเถื่อนหลวงปู่นินวัดคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาหลังจานอักขระยันต์ยุคต้นพิมพ์ใหญ่นิยมปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ หายากดูง่ายน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ หายากนะคะสภาพสวยค่ะ ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วเถื่อนนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยค่ะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหล่อรูปเหมือนเนื้อตะกั่วเถื่อนหลวงปู่นินวัดคอนบุรีสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื้อทองแดงปลุกเสกพิธีใหญ่น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะเดิมๆค่ะ สวยค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ สำหรับเหรียญกลมใหญ่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อดินสีดำหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยเดิม น่าบูชามากเลยนะคะสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เป็นเนื้อดินสีดำนะคะสวยค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยนะคะสำหรับพระศิวลีหลวงพ่อกวยองค์นี้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะสำหรับหลวงพ่อกวยค่ะมีไว้ติดคอสักองค์นะคะจะอุ่นใจค่ะค่ะสำหรับพระศิวลีหลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อผงพิมพ์ใบโพหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอจังหวัดศรีสะเกษรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หายากดูง่ายสภาพสวยเดิม น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยเดิมนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่ก็ถูกเก็บไว้อย่างดีนะคะสมบูรณ์ค่ะ สำหรับพระพุทธเนื้อผงพิมพ์ใบโพหลวงพ่อมุมสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้มาบ้างน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เก่าไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เก่ามากนะคะแต่ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดเห็นแล้วชมแล้วทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ เห็นไหมคะเก่ามากเลยค่ะ สำหรับรูปหล่อเก่าๆโบราณเนื้อทองผสมองค์นี้ไม่ทราบที่ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญโหดรุ่นแรกหลวงพ่อนกวัดเขาพังเหยจังหวัดชัยภูมิปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื้อทองแดงสภาพสวย พร้อมตลับสแตนเลสสั่งตัดเข้ารูปอย่างดีพร้อมใช้นะคะสวยมากค่ะสวยทั้งเหรียญสวยทั้งตลับนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญก็สวยกรอบก็สวยนะคะน่าใช้ค่ะ นะคะเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญโหดหลวงพ่อนกวัดเขาพังเหยนะคะสวยๆเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณบรรจุกิ่งเนื้อทองผสมสภาพผ่านการใช้มาบ้างเนื้อหาเก่ามากน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เป็นพระสังกระจายที่สวยน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆน่ารักแบบนี้ค่ะสำหรับพระสังกระจายหล่อโบราณบรรจุกิ่งนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ กิ่งยังดังนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญโหดรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงพ่อนกวัดเขาพังเหยจังหวัดชัยภูมิเนื้อฝาบาทกระไหลทองสภาพใช้มาบ้าง เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เป็นเหรียญกระไหลทองสวยนะคะเลี่ยมพร้อมใช้นะคะเลี่ยมอย่างดีเลี่ยมหนาค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้ในไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อนกนะคะสวยๆเดิมๆเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อเหี้ยมสารพัดนึกหลวงพ่อนกวัดเขาพังเหยจังหวัดชัยภูมิปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื้อทองเหลืองกระไหลทองต่อโค้ดด้านหน้าสวยมาก ใส่ตลับสแตนเลสสั่งตัดเข้ารูปอย่างดีพร้อมใช้นะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะกระไหลทองเต็มนะคะที่สำคัญ ใส่ตลับสั่งตัดเลี่ยมพร้อมใช้นะคะสวยมากค่ะดูดีค่ะ เห็นไหมคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อนกนะคะใส่ตลับสแตนเลสสั่งตัดอย่างดีสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่า หล่อแบบตัดช่อเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้สึกน่าบูชามากเลยนะคะ เก่านะคะแต่ไม่ทราบที่เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เก่ามากเลยนะคะเดิมๆเลยค่ะ สภาพใช้นะคะ สำหรับพระพุทธหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าหล่อแบบตัดช่อเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจังหวัดอยุธยาเนื้อทองผสมสภาพใช้มาสึกพอสมควร น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ สำหรับรูปหล่อเก่าหลวงพ่อจันทร์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชัยวัฒน์ฐานบัวหล่อโบราณตัดช่อเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพดีมากน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ก็จะเก่าไม่ทราบที่นะคะแต่เก่ามากนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะ สำหรับพระชัยวัฒน์ฐานบัวหล่อโบราณตัดช่อเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลังโต๊ะหมู่หลวงปู่หงสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์เนื้อชานหมากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หายากนิยมสภาพสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะสำหรับองค์นี้ ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระนะคะแต่ ค่อนข้างที่จะเรียบนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลังโต๊ะหมู่หลวงปู่หงสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นประหลัดขิกรุ่นแรกหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนื้อตะกั่วสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมประหลัดขิกชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะสวยน่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับประหลัดขิกสวยๆเดิมๆหลวงพ่อยิดองค์นี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระวัดปากน้ำรุ่นซื้อที่ดินเนื้อนวโลหะวัดปากน้ำกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ต่อโค้ดด้านล่างกล่องเดิมสวยมาก สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสวยมากสวยเดิมนะคะสำหรับสมเด็จวัดปากน้ำนะคะ ก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้พร้อมกล่องเดิมสำหรับพระวัดปากน้ำนะคะเนื้อนวะโลหะรุ่นหกสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นสามเนื้อทองทิพย์วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิมพ์เล็กกล่องเดิมดูง่าย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะสวยเดิมๆเป็นกระไหล่ทองนะคะไม่ใช่เป็นเนื้อทองนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งรุ่นเจ็ดสิบปีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื้อทองแดงรมดำกล่องเดิมดูง่ายน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆค่ะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าใช้นะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งรุ่นเจ็ดสิบปีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธ นวมหาราชาฉลองพระชนมายุหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษารัชกาลที่เก้าพร้อมกล่องเดิมปลุกเสกพิธีใหญ่มาก น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญพระพุทธนวมหาราชาฉลองพระชนมายุหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่โภคทรัพย์คูณแปดสิบแปดพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดหมายเลขหนึ่งสามติดจีวรใต้ฐานกล่องเดิมๆสวยมาก สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยมากเลยนะคะผิวสวยผิววิ้งนะคะสำหรับหลวงพ่อคูณนะคะรูปหล่อสวยๆค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าใช้นะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็อย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกลุ่มพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ